ไป พากันแบกไปใส่รถบัดนี้พี่น้องเอ้ย ป้า ลูกก็สิเมือนำอีกแล้ว โอ้ย หนักๆ เลยนี่ แม่ก็บอกว่าแบกพอกันเลยนะ แบกเอาพี่น้องเอ้ย แบกไปใส่รถพุ่นแหละเนาะ ไกลเนี่ย
มาเพิ่งมาใกล้ฮะ
ขึ้นห้วยลงห้อง
รวมหาหนักบ่
โอ้ ช่างว่าวเจ้า
หลานชายบัดทองค่ะ นักบ่สาวหลวงเพิ่นว่า โอ้ ว่าได้บาดนักเนาะ โอ้ย แม่ลงก่อนนี่ แม่นักเด้อ แม่สิล้มนะ
ขั้นตอนลงห้วยบัดนี้ เพิ่งมาใกล้ลูก
เอาได้เลยลูก แม่ลงก่อน
เอาไว้ไว้ เฮ้ย
รอคิวก่อน รอคิว รอคิว
รอคิว
ไปเหนียวก่อน
เอ้ย
นุย
ระวังนะ ล้มหุ่มลงหั่นพอแฮงแน่เนาะ ข่อยก็ปบบ่ทันนะข่อย ลูกหลานก็หลุดรวดมานำหลัง <laughs> เมื่อยบ่ <laughs> พากันแบกพูดละขวดอะไรเลยนี่ นั่งบ่นะ
หนักนะ
หน้าไปก่อน
หน้าไปก่อนบ่
ให้หน้าไปก่อนลูก ให้หน้าไปก่อน หน้านักนะ ขึ้นไปไว้โต้ ให้หน้าไปก่อนห้าม
เฮ้ย
ปึ๊บ ให้หน้าขึ้นก่อน <laughs> สภาพแต่ละคนเพื่อหามฮอดรถไถ เหงาหลายเติบ <laughs> มาแล้วว่าซะ กลับผ้ามาอีกวันนี้ แก่มาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่พากันขนแล้วเนาะ ก็แก่มาเฮือนมาซานในบัดนี้ ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อย จักอีหยังรุงปุงป้วยผู้ บ่เห็นเลย จะทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องยูทูบของสาวพรบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ออกมากลมันคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดก็แดดพี่น้องเอ้ยพุ้นเนาะ แดดยามเช้าๆ อ๋อ สะดวกหาบยังอันนี้ โอ้ หาบเงินหาบคำ โอ้ย อ๋อ พี่น้องเอ้ย ของกลัวความทรมานเนาะ ก้นมันกะก้นมันตากแดด บัดคนบัดยังหาบก็ต้อนมาอีก โอ้ย สัตว์ว่าเนาะ เพื่อสิขนเข้ามาใส่รถใส่รางแล้ว เพื่อสิเป็นเงินเป็นคำกะหนักหน่วงหลายเติบ <coughs> อ๋อ ผู้ทางนั้นกะ <coughs> แบกค้อนยังมาอีกแล้วนี่เนาะ
เรื่องของรถ
หลังคดหลังจงเลยพี่น้องเอ้ย เอาแบกช่วยเราเนี่ยเนาะ ค้อนกุ้มๆ บัดนี้
ค้อนได้
นักกันได้สังว่าแท้ มัน มันหัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
มันตกเองเมื่อกี้อะกินมันตกเองเว้ย
แบกมาแม่นใหญ่
แม่เห็นแล้วรถไถไปคือว่าอะไรนะ รถไถมันยาวโพดนะ
แม่รถไถยาวโพด บัดหน้าบอกให้พ่อเฮ็ดจังซั่นเด้อ
เออ หักว่ะ
ยังไงตาขึ้นไวช่าง
แม่มันหักแต่ แม่มึงแม่หักว่ะ ขึ้นแบบนี้ก็ได้ หัก
อ๋อ ตาเก่งแท้อันนี้
หักว่ะ เฮ้ย แม่แบบนี้ แม่นก แม่มึงแม่นกขึ้นได้อะ
เออ น้องเก่งอยู่ดอก ไอ้โต้นี่ซ่าให้ไอ้โต้ที่ผู้เพิ่นขึ้นได้พ่นง่ายๆ ง่ายๆ อยู่ผู้
แม่ น้องเอาตีนขึ้นมาทั้งพี่เฮ้ย
เออ
น้องเอาตีนเหยียบอยู่ตรงไหนนะ
อึ๊บ
เอามือคว่ำแบบนี้
อึ๊บ ดึก
แม่ อึ๊บ ลงมาเลย
ไปย่างๆ ดีกลุงผู้ไป
ไป
โอ้ มันไงน่ะ ลุงแบกยังไงน่ะ ป้าด ย่างๆ ฮะ ผู้ละกระสอบแล้วติ
โตต้าหามเด้อ หาม
โตต้ากับผู้ละแบกรถมือนี่
หามเด้อ โตต้าหาม
แต่ย่างนี่ก็ยังบ่อยากไล่เลย
หามเนาะ
ไปย่างย่าง ขนมันไปใส่รถก่อนบัดนี้เนาะ
แม่ แม่
เอ้ย
ตอนนี้ก่อนมาสั่ง
เออ เออ หลังจากสิก้นได้ก็ขนไปใส่รถพี่น้อง รถไปพุ่นไหนอยู่ภาคห้วยพุ่นเนาะ
แบบนี้วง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 
พากันแบกเอา
ก็หลุด
บ่แห้งแล้ว เพิ่นสิแบกแล้วเบิด
วิ่งวงวิ่งวง แล้วน้องเรากินอาหารไป ไป แล้วผมสับเองมา มา ไอ้ตัวซับน้องสิตั้งไว้นี่
ยังตรงหุงหักของทำ
ทางใดก็อันนั้นแหละเนาะ มันยักจับ
ได้ อุ้ย มันแน่นว่ะ เมซิ่ง ฟันไม่เข้าเลยหนูวะ หายฟันเฮ้ย
มัน
เฮ้ย เฮ้ย
มันหัวใหญ่เด้
เออ มันน่ะถูกทำอีกบักลายกองสามกอง
นี่ไง ทำหัวนี่ไงได้ นี่ค่ะเอง ปัก
เอ้ย เมื่อย เมื่อย
แบกสอบไผสอบมัน ไปถอกใส่รถ
บ่ได้เมื่อยยังหยัง เมื่อยนะมันขึ้นลงห้วยนี่แหละ
แบกหนักกับบานนี่เนาะ
แม่น แบกกระสอบมัน
ไกลเติบเพื่อย่างไปบ่อนรถกับพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นใกล้เด้
ได้ ได้จ้ะ
อ๋อ มันกับ
เพื่อจะได้เงินแต่ละบาทก็ต้อง
เด็กกำลังจัดพี่น้องเลยตอนนี้ ไป พากันแบกไปใส่รถบัดนี้พี่น้องเอ้ย ดูกันสิเมื่อน้ำอีกแล้ว
เสียมก็หัก
หลวง อ่ะ
หนัก
ไปยังลูกยัง โอ้ย หนักหนักเลยนี่ แม่ก็บอกว่าแบกพอกันเลย แบกเอาพี่น้องเลย แบกไปใส่รถผู้ใดเนาะ ไกลเนี่ย
มาเพิ่งมาใกล้ฮะ
ขึ้นห้วยลงห้อง
หลวงหาหนักวะ
โอ้ ช่างว่าวเจ้า
หลานชายบัดทองค่ะ นักบ่ทางหลวงเพิ่นว่ะ โอ้ ว่าได้บาดนักเนาะ โอ้ย แม่ลงก่อนนี่ แม่นักเนาะ แม่สิลงนะ
ขั้นตอนลงห้วยบัดนี้ เพิ่งมาใกล้ลูก
เอาได้แล้วลูก แม่ลงก่อน
เอาไว้ไว้ เฮ้ย
รอคิวก่อน รอคิว รอคิว
รอคิว
ไปเหนียวก่อน
เอ้ย
นุย ร้องเรื่องบัดนี้ โดนมาแล้ว โดนมาแล้ว ไม่หนี
แบกมันลงมาแล้วก็เซาเมืออยู่ก้นห้วยบัดนี้เนาะ โอ้ย หนักหลายพี่น้องเอ้ย แบกผู้ละขอดผู้ละไกล มันหัวบักหนักๆ เนาะ ระวังเด้ ล้มหุ่มลงหั่นพอแฮงแน่เนาะ ข่อยก็ปบบ่ทันเด้ข่อย ลูกหลานก็หลุดรวดมานำหลัง <laughs> เมื่อยบ่
แล้วมันก็ไหลลงแหละ
ผู้อยากเฮ็ดหมากตะลูดก็อยากเฮ็ดนำหลังผู้
เดี๋ยวลงแม่
พากันแบกผู้ละขวดอะไรเลยนี่ นั่งบ่นะ
หนักนะ
หน้าไปก่อน
หน้าไปก่อนบ่
ให้หน้าไปก่อนลูก ให้หน้าไปก่อนนะ หนักนะ ขึ้นไปไว้โต้ ให้หน้าไปก่อนห้าม
เฮ้ย
ปึ๊บ ให้หน้าขึ้นก่อน <laughs> หลานก็จักผู้ชังเนาะ
เฮ้ย
ขึ้นได้บ่
เฮ้ย
ขึ้น
ตอนที่ขึ้นหน้า
สภาพแต่ละคนเพื่อหามาฮอดรถไถ เหงาหลายเติบ <coughs> เหงาแหละในกระปานนี่ มันแห้งมันนักมันเบรกมันในกระปานนี่โป๊ะตะ คือเราโพดโพเนาะพี่น้องเอ้ย หันใจน้ำก็เกือบบ่ฮอดท้อง ใช่ลูก
ยังหลายบ่ได้จ้ะ
ไปเติบ
ลูกก็ไปน้ำคูบานย่างไอ้โต้ถอดให้ยังเกิบนะลูก บอกฮะ
มันถอดน้องชื่อ
ปึ๊บนั่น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  ค่อยค่อยค่อย <laughs> จ้องกันจ้องหนีมัน <coughs> ไปไป
ไปไป
โอ้ เออเยอะ หมูตลกเลย ยังยัง <coughs> เออจ้ะ เคยชินได้ออกมาเนาะหามฮ้อนก็ฮ้อนว่ะ เขียวออกมานั่งอยู่รถเพิ่นว่าฮ้อนฮ้อนเพิ่นว่าพานั่งอยู่ในสวนมัน มาแล้วว่าใช่กลับผ้ามาอีกวันนี้แกมาฮอดเฮือนพี่น้องเลย หลังจากที่พักกันคนแล้วเนาะก็แกมาเฮือนมาซ่านในบัดนี้ ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อย จักอีหยังรุงปุงป้วยผู้ บ่เห็นเลย แม่งลูกกันนะ เอาไปไว้พุ่นเอาไว้พุ่นไว้กับแม่พุ่น มาจากความชีวาบัดนี้ ลงมาลงมา อย่าลิ้นน้ำเด้อลูกเด้อ สบายดีคนบางงาน
โอ้แก่คักอีโรพันเก่าพันน้ำแตก บอกไข่ไว้สิแล้ว บอกไข่
เนาะนั่งตั้งว่าไรนั่งตั้งมันชู
ไข่บ่ได้
นี่ทำไมย่าจังเลยนี่
ไม่จะมาเห็นไหม เรื่อยนั่นเรื่อย แต่งกับว่าตั้งใจเลย บอกไข่ ไข่บอกเงินเงินท่านไหน ให้ก็บ่ไข
เออ เอามาใส่เงิน มาใส่เงินน่ะ
เอาเงินให้เพิ่นก่อน
เงินมาก่อน เอาเงินก่อนจะขาย
น้ำเด้อ บ่ขายกล้วยแม่กินน้ำเด้อ
พันน่ะแม่เซล
เซล
หน้าผากก็ยังว่างอยู่นี่พัน
กล้วยแม่กินเด้อ
ปะมันแก่ที่แล้วเนาะ ปะมันแก่
ใหญ่เลย มันจังตาบ กูก็นักอยู่
เออ นักแล้วมันแดดคักอยู่ ตัวใหญ่ก็ได้ แดดคักอยู่บัดนี้
ช่วยอยู่ดอก คือเอามือหนึ่งนะ คืออยู่
เดี๋ยวบ้านก็ขึ้นได้เด่น
เบิดสองสวน เบิดสองสวน
เออ ได้ 15 ล้าน
สองสวนนั่นได้จักล้าน
สวนนี่ นี่ได้อยู่ก็ล้านปลาย สวนได้ 7 ล้านปลาย
เอาไป 7 ล้าน
นะเซ็ง
ได้ 10 ปลายเด้เนาะ ได้ 10 ปลายล้านเด้
สองสวนแล้ว 7 ล้าน
สองสวนก็ 7 ล้านนะ
10 ปลายแล้ว ไอ้ว่าสวนนี่ได้หก สวนนี่ได้เจ็ด
ได้เจ็ด สวนนี่ได้หก
พ่อแท้บ่เดี๋ยวนี้ พ่อแท้บ่เดี๋ยวนี้
อ้าว พ่อแท้กะ พ่อแท้กะ สวนเวลาหนึ่ง สวนเซ็งกะได้ใส่ละ ก็ล้านหนึ่ง
ว่าไปที่อีกแล้ว
ว่าได้บอก 2 ล้าน
นั่นสิเด้
มันควรได้หลายแท้ตัว
มันควรได้ล้านหนึ่ง สิกายได้ 5 แสน
เว้า 6 ล้าน 7 ล้านหมดไปเลย กูด้วย
เอาไปแล้ว
ให้กูมา ให้กูเมียตื่นมา ให้กูมา
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เนาะ ไป
เอามาให้แล้ว
ไปลูก
เมื่ออยู่
นี่ลูก ลูกมานั่งกินข้าวคนนี้
เมื่อยแล้วเนาะ
มันจะได้
มาพักมันเด้อพี่น้องเอ้ย
ขายเก่ง
พักมันช่วยกัน
ค่ะ
นี่เนาะ
สู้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 เด้อสิ พักมันช่วยกัน
ไปว่าง
เนาะ
มันจะสามเหลี่ยม
คือว่าบ่งาม
มันจะแห้งไว้ แห้งบ่ลงอีก
เฮ้ย เห็นบ่ได้
เฮ็ดคือเฮาน่ะ เฮ็ดชั้นสามเหลี่ยมน่ะ
แต่มันต้นเนาะ
บ่แห้ง
ไม่ใช่ฐานมาที่
เอ้ยจะกันนั่งก้มก็จะเถ่าแล้วก็ยังบ่จักก้มจักเหละอยู่ ให้เราไป
มันอู้เขาลานนี่น่ะเบิ่งมองอยู่
เออ นั่นคือปวดจะพันแน่เรียน อุ้มหลาน จู้จู้ฮะจู้จู้ฮะ จู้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 ฮะหลานให้พื้นหลานกันตึงหลานให้พื้นหลาน
ขนาดเราเกิดนี่อุ้มเจ้าคนหาเถื่ออยู่บ่
ตึงตึง ตึง ตึง
ไม่ช่วยเท่า
นำเขากระจักอยู่บ่
ตึง ตึง
ยากกว่าคุณเรื่องนี้ละจะให้บ้านเองเด้ ดีเลย สบายดีอยู่ นั่นแหละชื่อดียาเลย
พันรถไหลมากคอยรวมพันเขาให้เลย เอาพันเลย
กับคนเมื่อยดิ
โยนเข้าไปใช่
เอาไปกินคือเขายังอยากเข่าอ่ะนะเจ้าหากินเข่า
โอ้โห เนี่ยเอง ใช่ เห็นเนี่ย ชูก็คง
มันบ่เบิดเนาะจะพันนี่แหละสิเบิดไวแท้
เขาก็พื้นนั่นนะจ๊ะ
เอาที่นั่นนี่
ได้ก็
ไม่นั่งไว้เลย
ได้หมูก็คือยา
พ่อน้องสิมึงเลย
พันที่นี่แล้ว
มือพันไหม
ให้เขาพันหมดตกพ่อน้องสิมึงเลยน่ะเก่งกับ8 โมง พันเนี่ย ให้เขาพันน้ำนี่ เขาพันน้ำนี่
โอ้ย ไวไปพันเลย
เขาเบิ่งเครื่องแก๊สแต่ละเครื่อง
ไปพันเลยกว่าได้ไวนะใช้เอง
เมียกับสิเมื่อยนอนเล็กเมียก็ไม่เมื่อยพันมันสิเมีย
กูเมื่อยแต่อันแต่คอแตนคนนี่กู
ผู้เดียวนั่นเดียว มืออื่นเนี่ย
ก็ดูดิ
โอ้จำเดียวก็ซื้อเครื่องปั่นผู้ได้
คนนี้ใส่เครื่อง แห้งช่วยได้เนาะเครื่องจักรช่วยได้
ทำบ่หลายคนเต้
มันจำเป็นเนี่ยใส่คนเดียวไม่ได้เนาะ มันต้องชอบหาเดี๋ยว
ปั่นอยู่หมด
หัวใหญ่ท่านไปอยู่แล้วหัวใหญ่
มันทำบ่งามก็บ่งามเลย
เห็นตีมันขึ้นเลย
ให้ขึ้น
เห็นตีมันขึ้นเนี่ย
จอดบ่
ห้องคนขึ้น ไอ้ห้องจอดเห็นตีน ที่สุดลำเลย ห้องมัน ห้องโจมเลย
บักจอม มึงมาเลย เห็นบ่แม่มึงนั่น อ้าวแล้วกันบัดนี้โว้ย
มีเฮียไม่หาย
หอบไปกรุงเทพปะบัดนี้เมื่อตกเบิ่งสองเทื่อสามเทื่อแล้วบ่เห็น
ให้กันบ่
บ่ได้ให้แหละมันว่า
ไปดิ
อีแม่ยังสิลงมา ที่อยู่มันว่าแล้วมันไปดินเฮือนบ่อื่นน่ะมันเมื่อเห็นบ่เห็นน่ะเฮือนน่ะ
โอ้คนปากแม่นี่หาลูกก็